ป๋ากิมยูมาปั๊บมาสอนป๋าแกนศักดิ์สอนเพิ่นจิตปั๊บ ทางนี้บ่อยากเว้าเลย บ่อยากเว้าเลย เขาจะไปราคาสิขึ้นเลยไหลขึ้นเลยกิมยูแล้วแก่เก่งแล้วทางมวยเขาจะไป ทางเดียวศักดิ์ศูนย์ เพราะว่าศักดิ์มันเล่นไว้นะเล่นน้ำเงินไว้ แล้วทีนี้แต่ป๋ากิมยู มึงเว้าแม่มึงยังบักศักดิ์แล้วบัก จากที่ทราบเว้าจังซี่ป๋ากิมยูบอกถ้าเรามาเชียร์ ถ้าเรามาเชียร์ถ้าเรามาแก้ทางมวยให้ป๋ากิมยู เห็นปะเห็นปะเห็นปะที่แรกเราบอกเขามาแมน ดึงภาพแล้วบอกกัน คนละอย่างนี่ลูก เบิ่งนี่นะป๋ากิมอยู่กับบักศักดิ์มึงไปไล่ดูป๋ากิมอยู่ดีๆก่อนนะ มึงดูดีๆมึงดูช็อตนี้ มึงดูช็อตนี้ว่าอะไรน่ะ ที่ ไอ้นี่ก็เก่งนะ ไอ้จ๋าเกวลินไอ้จ๋าเกวลินที่มันไปอยู่ญี่ปุ่น ที่มันร้องใส่บักศักดิ์นะร้องเพลงใส่บักศักดิ์นะ แล้วทีนี้บอกให้ไทยสกลแต่งไว้ให้แกร้องลองดู แต่ถ้าไม่ได้ก็คือแกส่งกลับเลยนะน่ะอย่าว่าแกนะ นี่ไปดูตอนนี้นี่ ไปดูตอนนี้นะ นี่แหละคือตัวจริงเสียงจริงอ่ะนั่งอยู่สกลนครนี่ลูก จำไว้นะ คอยดูดีนะสอนกันตั้งแต่ก่อนตอนเป็นเด็ก ดูดีนะดูดีนะดูดีนะดูตอนนี้ดีๆดูดีๆ ดูดีแต่ไอ้ศักดิ์จะไม่ทำ ไอ้ศักดิ์มันจะไม่ทำนะ ไปดูตอนที่มันนอนเอาปลาไหลใส่ อยู่บ้านน้องไผ่ ตอนนั้นมันนอนอยู่บ้านโกย มันนอนอยู่บ้านโกยบักฮาเนี่ย มันนอนเอาปลาไหลใส่ตัวมันไว้ไอ้จ๋าเกวลินมันรู้จักดี <coughs> อีจ๋าเกวลินนี่มันรู้จักพระธาตุพนทอง พระธาตุพนทองมาถ้ามาสกลวันหลังอย่าลืมมาไหว้เพื่อน